สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ศรัณวุฒิ โวลั่น รวมไทยสร้างชาติกระแสดี ชาวบ้านชอบลุงตู่ ยิ่งได้ตนเอง นักต่อสู้ประชาธิปไตยจอมปลอม ยิ่งเพิ่มจุดขาย นายศรัณวุฒิ สรัญเกต ผู้สมัครสสอุตรดิตถ์เขต 3 พรรครวมไทยสร้างชาติ เบอร์ 4 เปิดเผยว่าขณะนี้กระแสของพรรครวมไทยสร้างชาติดีวันดีคืน เพราะชาวบ้านชื่นชอบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติ ชื่นชอบบัตรลุงตู่ ประกอบกับตนได้มาอยู่พรรคนี้จนเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศ ในฐานะที่ตนได้ต่อสู้กับประชาธิปไตยจอมปลอม ประชาธิปไตยปล้นชาติ ทำให้คนในพื้นที่หูตาสว่าง หลังจากเคยไปหลงไหลได้ปลื้มกับพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ทั้งที่ไม่ใช่ประชาธิปไตยที่แท้จริง ทั้งนี้หากได้ฟังนายจตุพรพรหมพันธ์ออกมาแฉอย่างตรงไปตรงมาว่าพรรคเพื่อไทยเป็นประชาธิปไตยจอมปลอม ซึ่งตนนั้นไม่ได้พูดเอง เมื่อเป็นเช่นนี้ทำให้กระแสเปลี่ยนจากเดิม คนไม่ค่อยรู้จักทำให้คนรู้จักพรรครวมไทยสร้างชาติมากขึ้น กระแสที่เคยไปหลงเชื่อพรรคเพื่อไทยก็ลดลง มาเพิ่มให้กับพรรครวมไทยสร้างชาติมากขึ้น บวกกับตัวตนของนายศรัณวุฒิที่มีจุดขายมี FC เยอะมาก ถ้าตัดสินใจอย่างไรอธิบายแล้ว ประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดิน ไม่ใช่เฉพาะจังหวัดอุตรดิตถ์หูตาก็เริ่มสว่าง ทำให้หันมารักพรรครวมไทยสร้างชาติ และรักลุงตู่มากขึ้น เพราะตนนั้นออกมาให้ความจริงที่กระจ่างกับคนไทยทั้งแผ่นดิน ตรงนี้เป็นจุดที่ทำให้กระแสเพิ่มขึ้น ความคืบหน้าล่าสุด กกต.เตือน สงกรานต์ผู้สมัครพรรคการเมืองห้ามจัดเลี้ยงแจกของโทษหนักขั้นยุบพรรค 13 เมษายน สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.แจ้งประชาสัมพันธ์เน้นย้ำเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป พ.ศ. 2566 ซึ่งกำหนดให้วันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้ง ทั้งนี้การหาเสียงเลือกตั้งในช่วงเทศกาลสงกรานต์จึงต้องใช้ความระมัดระวังเพื่อไม่ให้กระทำความผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง พ.ศ. 2561 และระเบียบกกต.ว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสส พ.ศ.
2561 โดยได้กำหนดกรอบระยะเวลาการให้ปฏิบัติวิธีปฏิบัติและข้อห้ามในการหาเสียงของผู้สมัครสสพรรคการเมืองรวมถึงผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และหน่วยงานของรัฐจะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด หากฝ่าฝืนอาจได้รับโทษปรับหรือจำคุกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งตลอดทั้งการยุบพรรคการเมืองสำหรับข้อห้ามที่ต้องพึงระวังทำผิดกฎหมายเลือกตั้งในช่วงเทศกาลสงกรานต์เช่นจัดทำให้เสนอให้สัญญาว่าจะให้หรือจัดเตรียมเพื่อจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด อันอาจคำนวณเป็นเงินได้แก่ผู้ใด รวมทั้งให้เสนอให้หรือสัญญาว่าจะให้เงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด ไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยอ้อมแก่ชุมชนสมาคม มูลนิธิวัดสถานศึกษา สถานสงเคราะห์หรือสถาบันอื่นใด ตลอดทั้งโฆษณาหาเสียงด้วยการจัดให้มีมหรสพ หรือการรื่นเริงต่างๆและการเลี้ยงหรือรับจัดเลี้ยงผู้ใดโดยผู้สมัครและพรรคการเมืองจะต้องพึงระมัดระวังเป็นพิเศษรวมถึงข้าราชการอย่าใช้ตำแหน่งหน้าที่ในการเป็นคุณเป็นโทษต่อผู้สมัครหรือพรรคการเมืองเนื่องจากการใช้ตำแหน่งหน้าที่ ก็อาจจะเกี่ยวกับความไม่เป็นกลางทางการเมืองด้วยความคืบหน้าล่าสุดแรมโบ้อีสานโวรวมไทยสร้างชาติได้เปรียบพรรคอื่นเพราะมีประยุทธ์ผลงานเป็นรูปธรรมจับต้องได้ทำได้จริง นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์รองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติกล่าวถึงกลยุทธ์ในการได้มาซึ่งสสของพรรครวมไทยสร้างชาติว่า พรรครวมไทยสร้างชาติเป็นพรรคตั้งใหม่อาจจะเป็นรองพรรคอื่น แต่ที่เราได้เปรียบตรงที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติได้ทำมาแล้ว8ปีและมีผลงานเป็นรูปธรรมเป็นที่ประจักษ์อย่างชัดเจน ตรงนี้ทำให้ผู้สมัครสสทั้งระบบแบ่งเขตและ ระบบบัญชีรายชื่อของพรรครวมไทยสร้างชาติง่ายต่อการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งและสื่อสารกับพี่น้องประชาชนด้วยการเอาผลงานที่จับต้องได้ของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติที่ทำมาแล้ว8ปีและจะต่อยอดออกดอกออกผลอย่างไรต่อไปในอนาคตนายเสกสกลกล่าวรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติกล่าวว่านอกจากนี้เรา พรรครวมไทยสร้างชาติยังมีนโยบายใหม่ออกมาภายใต้หลักการการต่อยอดของเดิมและเริ่มสิ่งใหม่เอาไปบอกเอาไปถามและสื่อสารกับพี่น้องประชาชนแบบนี้เอาไหมชอบไหมถ้าชอบเลือกเรา เป็นรัฐบาลเราสามารถทำให้ได้ไปแก้ปัญหาไปสร้างงานให้ ไปทำให้พี่น้องประชาชนมีรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ทุกข์ยากลำบากเรามีหน้าที่ทำตรงนี้ทำให้ความหวังของพี่น้องประชาชนเป็นจริง พรรครวมไทยสร้างชาติจะไม่เสนอนโยบายอะไรที่ เป็นนามธรรมและเสนอนโยบายอะไรที่เป็นความเพ้อฝันแต่สุดท้ายทำได้จริงหรือเปล่า ทั้งถูกตั้งข้อครหาเช่นเอาเงินมาจากไหนพอเข้าไปมีอำนาจจะเอื้อประโยชน์หรือไม่ดังนั้น ผมจึงเรียกร้องไปยังทุกพรรคการเมือง ให้ขายนโยบายหาเสียงบนพื้นฐาน ต้องทำได้จริงมีงบประมาณเพียงพออย่ามุ่งเน้นแค่ขายฝันหรือเพ้อเจ้ออะไรก็ได้ เพียงเพื่อต้องการคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนเพราะอาจจะส่งผลเสียต่อประเทศชาติในระยะยาวตามมารองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติกล่าวความคืบหน้าล่าสุดสมชัยจี้ถามกกต.ใช้งบเท่าไหร่บินดูงานต่างประเทศแถมไปซ้ำไร้ประโยชน์ นายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กล่าวถึงกรณีที่กกต.ทั้ง6คนเดินทางไปดูการเตรียมความพร้อมเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรว่าถ้ามองในเชิงความเหมาะสมของเวลานั้นเขาอาจจะมองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เขาปลอดจากงานมากที่สุดซึ่งก็เป็นหยุดยาวตนมองว่าเรื่องเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้วแต่บอกเลยว่าช่วงที่เดินทางไปนั้นมันไม่เป็นประโยชน์กับการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรเลยเนื่องจากการจะเดินทางไปต่างประเทศของทุกกกต.ก็เพื่อไปดูการเตรียมพร้อมในการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรของประเทศต่างๆ นายสมชัยกล่าวต่ออีกว่าการไปดังกล่าวนั้นจะได้เห็นและรับรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ละประเทศแล้วนำกลับมาแก้ไขแต่ช่วงเวลาที่ท่านไปนั้นทราบว่าเป็นช่วงที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งยังไม่เสร็จสิ้นอีกทั้งรูปแบบการจัดการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรก็กำหนดไว้แล้ว บางที่ให้เลือกตั้งที่สถานทูตและส่งทางไปรษณีย์ได้ดังนั้นกกต.ไปนั้นก็ไม่สามารถไปเปลี่ยนรูปแบบเขาได้ และยังไม่สามารถทราบปัญหาที่เกิดขึ้นได้เพราะการเลือกตั้งนั้นยังไม่ได้เกิดขึ้น นายสมชัยยังกล่าวอีกว่าส่วนประเทศที่ไปนั้น มีแต่โซนประเทศฮังการีและสโลวาเกียตนไม่แน่ใจว่ามีคนไทยอยู่จำนวนมากแค่ไหนหรือมีปัญหาเกิดขึ้น มากจนต้องเลือกไป2ประเทศนี้ส่วนโซนเยอรมนีกับสวิตเซอร์แลนด์เชื่อว่ามีคนไทยเยอะแต่กกต.ชุดนี้ในการเลือกตั้งปี 62 เคยไปดูงานแล้วก็ไม่น่าจะไปดูงานซ้ำ นายสมชัยกล่าวต่ออีกว่าด้านโซนประเทศทางแอฟริกาเข้าใจว่ามีค่าใช้จ่ายในการเดินทางสูงที่สุดส่วนประเทศอเมริกาเชื่อว่ามีคนไทยอยู่จำนวนมาก แต่คนที่ไปดูงานนั้นจะได้พบหรือพูดคุยปัญหากับคนไทยโดยตรงหรือไม่นั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ยอมรับว่าเป็นประเทศที่น่าไปดูงานนายสมชัยยังกล่าวต่ออีกว่าเรื่องนี้คงต้องให้สังคมถามต่อว่าในการไปดูงานครั้งนี้ใช้งบประมาณเท่าไหร่เมื่อเทียบกับปี 62 ใช้ไปประมาณ 12 ล้านบาทซึ่งครั้งนี้คาดการณ์ว่าน่าจะมีงบใกล้เคียงกัน เพียงแต่ว่าการไปครั้งนี้อาจจะไม่ได้ประโยชน์กับการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรเท่านั้นเอง